ครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องเทคนิคง่ายๆนะสไตล์น้องเลนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาหานะเงินออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ ด้วยการเขียนนะ สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับว่า วิธีเขียนนั้นเขียนยังไงนะฮะและก็ เวลาใช้ อุปกรณ์ต่างๆใน True ID intend เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับ ในเวลาเขียนนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดนะฮะสำหรับ งานเขียนนะครับ อันนี้ผมได้ เขียนเอาไว้นะเป็นบทความเก่าๆ นี่นะก็มีผ่านบ้างตกบ้างนะ เขียนมาสิบกว่าเรื่องนะฮะตกไปสองเรื่อง <laughs> สำหรับ ที่ผมเขียนมานะครับ แล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำทุกคนฮะวันนี้ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เขียนบทความใหม่ครับ ทีนี้เราจะมาเขียนชื่อเรื่องนะ ก่อนอื่นก็เขียนชื่อเรื่องเข้าไปก่อน ปึ๊บนะครับ ว่า เขียนให้ดูว่า เอาไงดีเอ่ย เอา เอาอย่างนี้เลยนะ พาเที่ยว พาเที่ยวนะฮะ พอมาอย่างนี้ก็เว้นวรรคครับ คำว่าพาเที่ยว ทีนี้เรามาใส่ สองขีดนะฮะปึ๊บแบบนี้นะฮะเว้นวรรคอีกทีหนึ่ง วิธีการเขียนนะครับ อันนี้เป็นชื่อเรื่องนะ เอเชียทีคนะฮะ The Riverfront นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อ่า แบบนี้นะ พอเสร็จก็มากด เลือกหมวดหมู่นะครับ สำหรับหมวดหมู่นี้ผมก็จะเป็นหมวดหมู่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นหมวดหมู่ที่ผมถนัดมากที่สุดนะ และก็สร้างรายได้ให้ผมมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ กดท่องเที่ยวนะครับ อ่า ทีนี้ตำแหน่งนะตรงนี้ ชื่อสถานที่หรือเขตพื้นที่ ในประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งนะ อันนี้เราก็พิมพ์ไป พิมพ์ค้นหานะ เอเชียทีคนะ เอเชียทีค อ่าก็จะขึ้นมาให้เรานะ เอเชียทีค The Riverfront นะครับ นี่ประมาณนี้ อ้าวตอนนี้ผมพิมพ์ผิดนี่หว่า อะไรไม่ไม่โทรนะ ลืมไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกหน้าปกนะครับ นี่ หน้าปกก็จะมาประมาณนี้นะครับ ไปอยู่ไหนเอ่ยหน้าปกของผมนะ เดี๋ยวขอเวลาหาอันนี้ถ้าจะเอาตัวนี้ก็ แลดูไม่สวยนะฮะ อ่ะขี้เกียจหาแล้วนะ จะเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะ จะได้ให้ ท่านผู้ชมไม่ต้องรอนานนะอ่ะนี่ก็เอเชียทีคเหมือนกันแต่ตัวนี้ผมจะไม่ได้ฝังข้อความลงไปนะ เดี๋ยววิธีฝังข้อความลงไปในภาพหน้าปกเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปต่อในคลิปหน้านะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับ <laughs> ทำแบบรวดรัด สำหรับคนที่ถามมานะแล้วก็รีบเขียนเรียนนี้ก็แนะนำให้เขาไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำวิธีฝัง ข้อความลงไปในหน้าปกนะแต่ถ้าส่งไปแบบนี้ไม่ผ่านนะหน้าปกแบบนี้ เราต้องฝังข้อความลงไป ว่าพาเที่ยวเอเชียทีค The Riverfront นะครับ ก่อนอื่นก็มาที่นะเขียนเรื่องราวที่นี่นะครับ ส่วนกติกาก็ หนึ่งบทความต้องประกอบด้วยสี่คำสี่ร้อยคำนะครับขึ้นไป ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ส่วนข้อสองนะครับ ในบทความต้องประกอบด้วยสามย่อหน้าขึ้นไปนะครับ ข้อสามนะครับ ในบทความต้องมีรูปภาพประกอบสี่รูปภาพขึ้นไป รวมรูปภาพหน้าปกนะครับ พร้อมเครดิต แก่รูปภาพนะครับ สำหรับบางคนที่ข้องใจว่าเอ๊ะ เราจะใส่ภาพมากกว่าสี่ภาพได้ไหม ได้ครับ สำหรับประสบการณ์ที่ผมเขียนมานะครับเราใส่มากกว่านั้นได้ แต่ห้ามน้อยกว่าสี่ภาพนะครับ ถ้าน้อยกว่าสี่ภาพนี่คือเขาจะให้แก้ใหม่นะครับ ทีนี้ก็มาเขียนบทความนี่เลยครับ ผมก็ จะเอาเป็นวิธีพูดแล้วกันนะขี้เกียจพิมพ์ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาเที่ยวเอเชียทีคนะ อ่าทีนี้ ลืมไปนะฮะ ผมจะพามาเที่ยวอ่าผมจะหยุดตรงนี้แล้วกัน เราก็พิมพ์ไปว่าสวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาเที่ยว ที่นะฮะ ส่วนชื่อเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเราต้องพิมพ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เราต้องทีนี้เราจะมากดเป็นตัวหนานะครับหรือตัวใหญ่นั่นเอง ให้ข้อความมันหนาขึ้นนะครับ มากดที่ตัว B ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ใส่สองขีดตัวนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ นี่ อ่าเว้นวรรคก่อนครับเว้นวรรคก่อนลืมไป ใส่สองขีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอเชียทีคนะฮะนี่มันจะเป็นตัวหนาให้เราอย่างนี้นะ เอเชียทีค The Riverfront นะครับ พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จนะครับ ก็ใส่ สองขีดนี้เหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะครับ เอาลืมไปสองขีดนี้ก็เว้นวรรคนะครับ โทษทีโทษทีครับ อ่าเว้นวรรคก่อน พอมาถึงนี้ก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่สองขีดนะครับ นี่ อย่างงอย่างงนะฮะนี่ พอใส่สองขีดเสร็จก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็บรรยายไปครับว่าสถานที่นี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับและเปิดเวลาไหน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะพูดให้พิมพ์เลยแล้วกันนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เอาลืมไปนะครับ ต้องให้เป็นตัวเล็กก่อน ตัวบางเหมือนเดิมลืมไป เวลาเราจะให้ข้อความมันเป็นตัวบางเหมือนเดิมเราก็มากดที่ตัว B เหมือนเดิมครับยกเลิก เพื่อให้ข้อความตัวหนานะ ทีนี้เราก็มาที่มาเขียนต่อเลยครับ สถานที่แห่งนี้อ่ามันก็จะเป็นตัวบางๆให้เราแล้วนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเจริญกรุง พิมพ์ผิดซะแล้วนะ เอาเป็นตั้งอยู่ตรงแล้วกันอ่าสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ตรงถนนเจริญกรุงนะครับ แบบนี้นะเนี่ยส่วนคำว่าถนนอ่าตรงถนนเจริญกรุง ประมาณนี้นะครับ เขตบางคอแหลมนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ เขตบางคอแหลมนะครับ พิมพ์เอาดีกว่านะฮะ จะได้สะดวกสะดวก ทีแรกนึกว่าจะสะดวก ไม่สะดวกซะแล้วนะ เวลาเปิดทำการนะครับ เราก็จะพิมพ์มาประมาณนี้ เปิดทำการ สิบหกนาฬิกานะครับ ถึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ยากอะไรนะครับ พิมพ์ไปใหญ่ละ มือนี่ก็ซนไปเรื่อยนะ ผมได้พาแฟนไปเที่ยวบ่อยๆนะฮะ ก็พิมพ์ไปแบบนี้ เที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับ ส่วนคำว่าบ่อยๆ ก็ใส่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่แบบนี้ตกอีกนะฮะ นี่ สมัยซ้ำแล้วก็ใส่แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่สองขีดแบบนี้ เว้นวรรคอีกทีหนึ่งนี่แบบนี้นะครับ วิธีการเขียน ก็จะเขียนไปประมาณนี้นะ สมมุติว่าผมเขียนได้ประมาณนี้ประมาณเอ่อหนึ่งย่อหน้าเรียบร้อยแล้ว นี่สมมุตินะครับ จะให้ผมเขียนหนึ่งย่อหน้าเลยเนี่ย ก็ก็คงไม่ไหวนะ <laughs> คลิปมันจะยาวเกินไปนะนี่เราจะ ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธี ขั้น ขั้นภาพนะครับ อันนี้ ทำด้วยมือถือเราก็เขียนไปก่อนนะฮะ สมมติว่านี่หนึ่งย่อหน้า เราก็ ลงมาหน้าใหม่แล้วก็เขียนไปจนครบ สี่ร้อย คำนะครับ แล้วค่อยมาใส่รูปภาพทีหลังนะฮะ แบบนี้ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคั่นรูปภาพกันก่อน อ่ะกดตรงนี้นะครับนี่ แล้วกดเลือกรูปภาพมา ห้ามใส่ภาพเหมือนกับภาพหน้าปกนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ <laughs> ถ้าใส่ภาพบรรยายเหมือนหน้าปกนี่ ตกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวจะ หารูปภาพก่อน ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ไหนล่ะ ก็บรรยายไปนะครับว่า ในสถานที่แห่งนั้นมีอะไร เดี๋ยวนะ งานผมก็จะหายากนิดนึง เอ๊ยยังไง อ่าเป็นล่าสุดแล้วกัน อ่าตัวนี้ละ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอดึงภาพเข้ามาเสร็จก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่คำบรรยายเข้าไปนะคำบรรยายภาพตรงนี้นะกดปุ๊บ แล้วก็ใส่เครดิตเข้าไปว่า เครดิต ภาพถ่าย โดยคนเขียนนะครับ เอาลืมไป เครดิตภาพถ่าย โดยนะ เว้นวรรคครับ เหมือนเดิมครับใส่สองขีดแล้วก็เว้นวรรคครับ นักเขียนนะครับ ว่าจะไม่ให้คลิปยาวก็รู้สึกว่าจะยาวซะแล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ใส่แบบนี้นะวิธีการเขียน เครดิตภาพถ่าย โดยนักเขียนนะเขียนแบบนี้นะแล้วก็กดบันทึกไปปึ๊บ นี่ภาพก็จะขึ้นมานี้นะเวลาคั่นภาพถ่าย นี่ พอคั่นภาพถ่ายเสร็จก็ ใช้นิ้วจิ้มข้างล่างภาพถ่ายแล้วก็เขียนไปต่อเลยครับบรรยายภาพไปต่อว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยนะ ห้ามเขียนวิชาการแบบวิชาการมากเกินไปนะครับ ต้องเน้นความเป็นตัวเราใส่ลูกเล่น ใส่ความเพลิดเพลินเข้าไปนะครับ เราต้องคิดว่าเราจะเขียนยังไงให้คนอ่านนั้นรู้สึกไม่เครียดและรู้สึกเพลิดเพลินผ่อนคลายนะครับ เมื่อมาอ่านบทความของเรานะครับ ทีนี้ สมมุติว่า เราเขียนมา สี่ร้อย คำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอย่าลืมนะฮะ ลงมา หน้าใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เครดิต ว่า ภาพทั้งหมดโดยนักเขียนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใส่พิมพ์ตัวใหญ่ไปเนี้ยตัว B เหมือนเดิม มากดที่ตัว B เหมือนเดิมให้เป็นตัวใหญ่ สมมตินะครับ ภาพถ่ายนะ ทั้งหมด โดย นะครับ เว้นวรรคแล้วก็ใส่สองขีดนะแล้วก็เว้นวรรคอีกที แล้วก็พิมพ์คำว่านักเขียน อ่าแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเขียน สี่ร้อย คำแล้วก็แล้วก็ลงมา ที่แถวใหม่ แล้วก็พิมพ์คำว่าภาพถ่ายทั้งหมดโดยนักเขียนนะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ให้เขียนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ถามได้ตลอดนะครับ อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมคอยติดตามว่าคลิปหน้า ผมจะมี วิธีหาเงินออนไลน์แบบไหนมาแบ่งปันนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ